สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พามาตัดหญ้านะครับ นำคันแทนานะครับ ในป่าข้าวครับ มื้อนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับ ตัดหญ้าจั่งใดนะครับ มันจั่งจะเกิดประโยชน์นะครับ ดีกว่าจะตัดถิ่มนะครับ ดีกว่าจะตัดออกจากต้นข้าวซื่อๆ นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่ตัดหญ้านำคันแทนะครับ ช่วงข้าวกำลังตั้งท้องเนี่ยนะครับ บางท่านนะครับก็ตัดสองเทื่อนะครับ ปีละสองเทื่อ ตัดช่วงที่ข้าวกำลังเริ่มแตกกอนะครับ เพราะว่าถ้าตัดตอนนั้นนะครับ มันก็จะทำความสะอาดได้ดีนะครับ เวลาถืกต้นข้าวนะครับ ข้าวเขาก็จะป่ง เขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ สามารถถอดยอดออกใหม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าตัดช่วงต้นข้าวกลมนะครับ มันก็จะตัดต้นข้าวถิ่มไปเลยนะครับ มันก็บ่สามารถป่งออกมาใหม่ได้นะครับ ถ้ามันออกขอแล้วนะครับ นอกจากเขาจะแตกออกทางข้างนะครับ แตกออกข้างขอใหม่นะครับ แบบรถเกี่ยวข้าวเนี่ยนะครับ เขาก็จะแตกขอออกอยู่หม่องข้างขอนะครับ แตกยอดออกใหม่นะครับ โอ้ย เมื่อย <laughs> ตัดหญ้าเมื่อยแฮงนะครับ มื้อนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับ ตัดหญ้านะครับ แต่ก่อนผมก็จะตัดข้างป่าข้าวนะครับ ตัดส่วนขึ้นคันแทนะครับ ส่วนขึ้นกลาง ส่วนขึ้นกลางนะครับ สองข้างนะครับ บาดนี้หญ้านะครับ เวลาที่มันถูกตัดแล้วนะครับ มันก็จะแตกตาออกมาใหม่นะครับ บัดนี้ ประมาณบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ เขาก็จะเริ่มเขียวขึ้นมาอีกนะครับ ก็ว่าบางท่านนะครับ หม่องใดดินงามๆ นะครับ คันแทงามๆ ดินที่มันมีฝุ่นนะครับ มันจะได้ตัดสองเทื่อนะครับ เพราะว่าเวลาตัดแล้วนะครับ เอาหญ้าขึ้นมาปกคันแทนะครับ ลางหม่องนะครับ บางท่านก็ตัดไปให้งัวนะครับ หญ้ามันก็จะเกิดเร็วนะครับ บัดนี้ แตกยอดออกมาใหม่นะครับ ตามขอเขานะครับ ก็หนาตึดคือเก่านะครับ บัดนี้ มื้อนี้ก็เลยมาแนะนำวิธีนะครับ แต่ก่อนผมก็ตัดแบบนั้นนะครับ เพราะว่าคันแทมันบ่ใหญ่นะครับ คันแทบ่ใหญ่ ผมขี้คร้านส่วนขึ้นสอง ขี้คร้านได้ตัดขึ้นแบบขึ้นด้านนี้แล้วก็มาขึ้นด้านนี้นะครับ ผมก็เลยตัดแบบตีแบบนี้นะครับ ตีซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลยนะครับ โดยใส่ใบตัดสั้นนะครับ ครับ ตีแบบนี้มันจะตีสะไปเลยนะครับนี่ครับ เวลาตัดนะครับ มันก็จะสะออกไปตาม ข้างคันแทนี่นะครับ ตัวนี้พอดีมันเป็นคันแทแดน <laughs> บ่มีแฮงตัดนะครับ ก็เลยตัดเอาแต่ของเจ้าของนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ หม่องนี้มันเป็นหม่องน้อยนะครับ ผมก็เลยตัดตีซ้ายขวานะครับ บาดนี้ประโยชน์ของพวกนี้นะครับนี่ ถ้าเราตัดแบบนี้นะครับ หญ้าพวกนี้มันจะมาปกไว้นะครับ มันจะมาปกคลุมไว้ เฮ็ดให้หญ้าที่เวลาตอพวกนี้นะครับนี่ อย่างเช่นหนาๆ นี่นะครับนี่ มันมาปกไว้ มันบ่สามารถป่งขึ้นมาได้นะครับ พวกยอดใหม่นะครับ เพราะว่าหญ้าหมู่นี้มันไปปก มันไปแห้งปกไว้นะครับ หรือว่ากว่ามันจะขึ้นได้นะครับ หญ้าตัวนี้ก็ต้องแห้งแบบเพาะจริงๆ นะครับ มันถึงจะแตกหูหนูมาใหม่นะครับ แตกไอ้ตา หญ้าตาใบออกมาใหม่ โอ้ย เมื่อย <laughs> เมื่อยปานก็ยังมาบอก <laughs> นะครับ มื้อนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับ ลองเบิ่งนะครับ สำหรับผู้ที่ขี้คร้านตัดหลายเทื่อนะครับ ผมก็ใช้สูตรนี้มาหลายปีแล้วนะครับ มื้อนี้มีโอกาสนะครับ ก็เลยมาลงให้เบิ่งนะครับ ตัดหญ้านำคันแทนะครับ บ่ต้องตัดปีละหลายเทื่อนะครับ ตัดปีละเทื่อก็พอนะครับ มันเมื่อยนะครับ <laughs> เปลืองน้ำมันพร้อม ข้อดีนะครับ การตัดแบบนี้นะครับ การตัดแบบนี้ข้อดีที่หนึ่งนะครับ นี่ ตัดแบบนี้ หญ้านะครับ มันก็จะปกทั่วไปเลยนะครับ เฮ็ดให้มันเกิดช้านะครับ เพราะว่าถ้ามันแตกตาขึ้นมานะครับ มันก็ขึ้นบ่ได้ เพราะว่าหญ้าหมู่นี้มันดันไว้นะครับ มันคุมไว้นะครับ เป็นตัวคุมหญ้านะครับที่ดีครับ แล้วก็ข้อดีอีกที่สองนะครับ ก็คือเวลาตัดนะครับ หญ้าพวกนี้มันจะมาเมอะต้นข้าวไว้นะครับ มันจะมาดันต้นข้าวไว้ เวลาที่มันเป็นฮวงนะครับ มันจะโอกาสเนื่องมันมาปกคันแทนี่มันยากแฮงนะครับ เพราะว่าตามที่เห็นหลายคนนะครับ ตัดหญ้าเอาขึ้นมารวมไว้กลางนะครับ บาดนี้เวลาข้าวมันหนักนะครับ ต้นข้าวมันจะล้มใส่คันแท เพราะว่ามันบ่มีหญ้ามาดานะครับ มันบ่มีต้นหญ้าเข้ามาดาต้นข้าวไว้นะครับ ตัวนี้เป็นข้อเสียนะครับ สำหรับผู้ที่ตัดหญ้าขึ้นมารวมไว้กลางนะครับ ให้สังเกตเบิ่งนะครับ แม่นความผมว่าบ่นะครับ ผมก็เลยตัดมาปกไว้นะครับ ตัดมาปกข้าวไว้ครับ มันก็จะดันต้นข้าวนะครับ ส่วนมากข้าวผมจะ ถ้าบ่ลมแฮงอีหลีนะครับ มันจะบ่ล้มมาใส่ด้านนี้นะครับ ถ้าล้มก็คือจะล้มออกจากคันแทไปเลยนะครับ บาดนี้เวลารถเกี่ยวข้าวนะครับ บ่ต้องมาคึออกให้มันเสียเวลานะครับ ตัวนี้ก็ได้ประโยชน์สองทางนะครับนี่ แบบนี้ก็จบเลยนะครับ บ่ต้องมาเมอะข้าวออกจากคันแทนะครับ ช่วงที่เกี่ยวนะครับนี่ ประโยชน์ก็ได้สองอย่างแล้วนะครับ ได้หญ้าพวกนี้นะครับ ปกคลุมนะครับ ตอที่ตัดออกแล้วนะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่สองก็คือมันจะดาต้นข้าวไว้นะครับ ก็ให้สังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าบ่เชื่อนะครับ <laughs> ถ้าบ่แม่นคือผมว่านะครับ เพราะว่าส่วนมากเห็นหลายนะครับ ตัดขึ้นมารวมไว้กลางนะครับ บัดถ้าข้าวนะครับ มันหนักฮวงมันก็จะล้ม ล้ม ล้มเบียดคันแทนะครับ บ่ทนเอาออกนะครับ ตัวนี้ โอ้ ยากนะครับ บาดนี้รถเกี่ยวเขาก็บ่หาญเข้าใกล้คันแทนะครับ เขาก็จะปล่อยไว้หลายนะครับ ข้างคันแทก็ต้องมาเล็มนะครับ ใช้เกี่ยวมากอออกนะครับ แต่ถ้าตัดแบบนี้นะครับ เฮาเฮ็ดแบบนี้ไว้นะครับ หวังผลทางหน้านะครับ นี่ประโยชน์ทางหน้านะครับ ก็คือป้องกันนะครับ บ่ให้ต้นข้าวมันเนื่อง มันล้มได้ครับ ได้ 60 เปอร์เซ็นต์เลยนะครับนี่ ถ้าบ่ล้มนะครับ ก็ได้ 100 เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะผมก็พิสูจน์มาหลายปีนะครับ ผมก็จะตัดแบบนี้นะครับ สำหรับข้าวนะครับ มันก็ถือว่าเริ่มเขียวงามนะครับ หลังจากที่ได้ใส่ปุ๋ยไอ้ 21-00 นะครับ ก็ผสมกับ 00-60 นะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับ ผมบอกว่า 20-00 นะครับ พอดีมันบ่รู้ว่าจำผิดจั่งใดนะครับ ใส่ปุ๋ยหลายสูตรแฮงนะครับ <laughs> ปลูกสวนก็ใส่ปุ๋ยหลายสูตรก็ลืมนะครับ จำตัวที่เคยใส่ดูๆ ก็เอามาเว้า ก็เลยบ่ได้แก้ไขนะครับ ในคลิป บ่ได้ตัดออกนะครับ ก็เลยเป็นเอาเลยนะครับ มื้อนี้ก็เลยมาขอแก้ไขใหม่นะครับ ถ้าได้เว้าผิดไปนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าผมใส่ปุ๋ย 21-00 นะครับ ผสมกับปุ๋ย 00-60 นะครับ มันก็ออกมาเป็น 21-0-60 นะครับ สำหรับใส่ข้าวนาปีของผมนะครับ ก็เร่งให้ออกรากนะครับ เร่งให้ใบเขียวนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นข้าวมันต้นเหลืองนะครับ แล้วก็รับรวงนะครับ โดยตรงนะครับ 60 นะครับ 00-60 รับรวงโดยตรงนะครับ ก็เลยใส่สูตรนี้นะครับ ปุ๋ยโต 00-60 นะครับ เขาจะค่อยละลายไปเรื่อยๆ นะครับ เขาจะบ่ละลายทีเดียวนะครับ คือปุ๋ยสูตรอื่นนะครับ ถ้าผู้ที่เคยใส่นะครับ มันก็จะเป็นเม็ดแข็งๆ นะครับ บ่มีเม็ดพวกโฟมมาผสมนะครับ เขาจะค่อยๆ ละลายไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ นะครับ ผลดีของเขานะครับ เขาก็จะบ่เปื่อยละลายทีเดียวเลยนะครับ ถ้าแบบนั้นพืชก็จะได้กินทีเดียวนะครับ กินทันก็ทัน กินบ่ทันก็ไหลถิ่มไปนำห้วยนะครับ ไปนำน้ำนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ เขาก็จะละลายออกกินเรื่อยๆนะครับ เวลารากข้าวมันมาเกาะนะครับ มันก็จะดูดกินนะครับ เพราะว่าเขาก็จะค่อยๆละลายออกนะครับ การที่แช่ไว้ในถังนี่นะครับ ก็กว่าจะละลายนะครับ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับ เพราะว่าก็คนไปนำนะครับ กวนให้มันละลายนะครับ ตอนแช่ใส่พืชนี่นะครับ แต่ถ้าเราเอามาใส่ข้าวโดยตรงนะครับ บ่ได้ไปกวน บ่ได้ไปเฮ็ดให้มันละลายนะครับ มันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 มื้อถึงครึ่งเดือนนะครับ มันก็จะค่อยละลายออกเรื่อย ละลายออกเรื่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำนะครับ การตัดหญ้านะครับ ตัดจั่งใดให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ดีกว่าตัดให้มันแห้งถิ่มซื่อๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวเมือบ้านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนาแม่บ้านนะครับ อีกบ้านหนึ่งนะครับ มาตัดหญ้านะครับ มาเดือนละเทื่อก็พอนะครับ <laughs> บ่ค่อยทุ่มเทคือเฮ็ดสวนปานใดนะครับ เฮ็ดนานี่มาเดือนละเทื่อนะครับ มาส่องเบิ่งแล้วก็เมือนะครับ มื้อนี้ก็จะกลับมากินข้าวนะครับ บัดนี้ มื้อแลงมาใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม